อ่า ซี เอ็ม ที เอาอยู่ มึงรถรถรถผมมึงรถ มันขวดหลายก็ไปครับ เรียบร้อย เบ้ยได้การทั้งคนอยู่เนี่ย ซื้ออิเลียด ไปครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชม โกแขกเก็บไส้งานหน่อยนะครับ ว่า คุณจะเก็บเป็นจังไหนนะอ้าวกำลังถอยเก็บเศษครับ โอ้กูไถงามแต่ว่า เดี๋ยวเผาเดี่ยวได้นี่หยาหก ซี เอ็ม ที เอาอยู่นะครับ ห้าโคงเจ็ด โอ้ยหามตื่น <laughs> ตื่นงู โอ้ย ตกใจเบิด ยังย่านงูอยู่ ปลาหกหกก็สีงูหลาย คนก็ตื่นงูงูก็ตื่นคน อ๋อมาเดี๋ยวขวัญเลย อ่ะมาดูโกแค่เก็บใส่งานหน่อยครับ ดินยังบวมอยู่นะครับผม แต่ว่าบ่ไถกับบ่ได้ บ่ไถหญ้าบ่เน่าครับเพราะว่าฝนมันมาดีช่วงท้ายๆ เดือนหน้าก็จะปลูกกันแล้วนะครับ ฟังผุนน่าจะไถบ่ได้ครับนั่น ลม เผาเดียวลงไปนี่เรียบร้อยแน่ๆครับโอ้ เสียดหลายตัวนี่ จับงานแนวไหนวะ โอ้แขกจับงานยังไงเนาะนี่ ฮะแปลงนี่กับสี่ไร่สามงานครับผม บรรยากาศบ้านผมเป็นไงครับ ติดภูเขา วันนี้แดดก็ร้อนเสียเหลือเกินเลย เร็วๆเนี่ยมันฮ้อน ฮ้อนแดดได้นี่ เฮ้านี่แม่ฮ้อน เฮ้ย ผมขับไม่เกรงใจตากล้องเลยรู้จักไหมแดดมันร้อนนี่ ผมกับบ่มีครับมึงโหลดมึงเง่าผมโหลด บ่ได้เตรียมตัวมาพอดีมาจากธุระนะครับ ก็เลยแวะมาเลย โอ้แขกไถให้ผมเคยบอกจักเถื่อย่ามผมออกไปเฮ็ดงานข้างนอกเนี่ยมันลอยเอารถไถมาไถให้รถตัว บอกว่ามือหลังยังไถกับบ่ฟัง นี่ครับ หางเจ็ดโค้งหางเอ้ยหางหางหาโค้งหางเจ็ดนี่ นาไส้นะครับผม สำหรับ ดินทราย ดินล้วนปนทรายเนาะ ถ้าดินเหนียวผมบ่แนะนำนะครับว่า หางหาโค้งหางเจ็ดนี่ เพราะว่าหันดินเหนียวเนี่ยมันจะเป็นก้อนใหญ่นะครับ มันจะเฮ็ดให้เราไถยากตอนเวลามันแห้งแล้ว ถ้าเป็นหางถ้าเป็นดินทราย หรือดินล้วนนี่ได้นะครับผม อันนี้เน้นกบหญ้านะครับบนบนเน้นไถละเอียดเพราะว่าดินทรายจังไดมันก็ละเอียดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแปลงดินเหนียวเหมือนภาคกลางนะดินเหนียวดำๆนั่นอันนั้นไม่แนะนำนะครับผม อันนั้นหางถี่เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ลำบาก ตอนที่เราไปไถอีกรอบรอบสองนะครับเวลามันแห้งมากนี่แกนว่ามันก้อนหินนะครับดินภาคกลาง ผมเคยไปถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิว่า หางหามาไถบ้านผมมึงเนี้ยสิไถได้บ่ อันนั้นมันไม่ได้ใช่นะครับผมมันคนละพื้นที่กันเนาะ ต้องเข้าใจนะครับผม เวลาดูคลิปก็ต้องดูก่อนครับว่าเขาถ่ายแล้วเขาสื่ออะไรนะครับผม ไม่ใช่ว่าตำป่าตำดอนเม้นมามั่วซั่วนะครับ โดนตากล้องด่ากลับเลย จะเสียนะครับผมจะเสียคนนะ ฮะด่าได้ครับด่าได้แต่อย่าแรง ฮะกำลังเก็บเศษครับผม โกแขกจะทำให้มันเป็นเศษมันเศษฝั่งข้างบนครับเพราะว่ามันเป็นเศษอยู่มองหันอยู่แล้วนะครับ รอบที่แล้วผมมาไถมันก็เศษข้างนี้ละ เราก็ต้องเก็บเศษ ฝั่งนี้นะครับเพื่อจะทำให้ เพื่อจะทำให้ร่องนี้มันตรงครับผม นี่ครับ เพราะว่างานฝั่งนี้มันมันเป็นมณฑลมาแล้วครับมันทอกันมาเบิดนะครับ เราต้องให้มันเศษเราต้องให้มันเศษฝั่งนี้นะครับ มามากูฮอนแดด ฝีมือฝีมืออยู่หันละ ก็บอกว่าตากล้องร้อนแดดแดดร้อนนี่ เน็กป่านี่ เอา ตรงบ่ตรงมึงล่องนี่ครับ เอาเดียวกับตรงได้ครับมันอยู่ที่ฝีมือคนขับ อ่า ซี เอ็ม ที เอาอยู่ มึงรถรถรถผมมึงรถ มันขวดหลายก็ไปครับ โอ้ดิมันยังบวมอยู่นะครับนี่ ถ้าลงหางสามตอนนี้เนี่ยผมว่ายังไงก็จมนะครับ เอา เป๋เป๋ เรียบร้อย เบ้ยได้การทั้งคนอยู่เนี่ย ซื้ออิเลียด โอ้ฝีมือฝีมือ เหมือนเดิมครับผมโกแขก Channel อันนั้นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะลูกศิษย์ผมเนี่ยนะผมสอนมากับมือเนาะ ไอ้บ่ตรงร่องมึงแล้วถึกแส่แล้วครับ อ่ะประมาณนี้ครับผม สงสัยสิไปเก็บฟางพุ่นมั้งครับมันลม อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมไส้งานโกแขกนะครับว่า วิธีเก็บไส้งานของแกที่มันเศษๆแกเก็บยังไงมันถึงจะตรงนะครับผม อ่ะโอเคครับผม